มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว เนื้อ เนื้อ
โอ้ย ได้เนื้อมาแต่ไส งามแท้
โอ้ย
จะแซ่บแท้เว้ย
งามจะได้บ่อนเปิดเบิ่งอยู่
ว้า พุ่นน่ะ โอ้ย
โอ้ ข้างใน เอาให้พี่น้อง โอ้ นี่เด้อ นี่นะ เบิ่งเด้อพี่น้อง เนื้อเสือเด้อ เนื้อเสือ เนื้อเสือ พี่ เนื้อสันมัน อุ้ย พี่น้อง ตับมันให้มาบักหลายหนึ่ง พี่ ของแท้ ของแท้เลยนี่ พี่ บีพก
โตได้ของแซ่บมานำ
บีพกเลยพี่น้อง มา มาพี่น้อง กินก้อยนำกันเด้อ เว้าแล้วก็เดี๋ยวสิปรุงแจ่วได้ไหมเนาะ พี่เขาต้มมาอย่างดี แจ่วเลย ใส่ข้าวคั่ว สูตรบ้านๆ เฮาเลยพี่น้อง นี่ ปรุงให้เบิ่งนำเด้อ นี่ ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่พริกลงไปอีก ปึ๊บ ตามด้วยผงนัว เฮ็ดง่ายๆ เลยพี่น้อง สูตรง่ายๆ เด้นี่ อยากให้นัวหลายก็ใส่หลายเอา <laughs> ตามด้วยน้ำปลา นี่ แจ่วเฮา นั่น เบิ่งดู เป็นจั่งใด เข้มข้นบ่ บ่ข้นปานใดพี่น้อง เอาแบบข้นๆ เลยดีกว่า ข้นๆ เลย ไป ไป เป็นตาเผ็ดอยู่บ่ เดี๋ยวเข้าไปเป็นหยังเนี่ย ใส่เข้าไปอีก นี่ นี่เนาะ ว้า คักเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ใส่ลงไป ปึ๊บ นั่น คักบ่บัดนี้ มาพี่น้องมา เข้มข้นเลยเด้นี่ ฮ่าฮ่า มา มาพี่น้องมา นี่ เอาเสือมาก่อนเนาะ เสือ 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 ปาดเสือก่อน โอ้ เสือพี่น้อง นั่น เสือ ว้า คักขนาดเสือพี่ เสือแต่แถมตรงนี้แข็ง จวดขนาดพี่น้อง โอ้โห ตัวนี้ เนื้ออ่อนๆ เลยตัวนี้พี่น้อง ใส่ก่อน ซอยก่อน พี่น้อง เนื้อมัน เดี๋ยว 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 เป๊กก่อนพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ แก่ข้าว นี่ คุยอีกครั้งเลย คักเลยพี่น้อง มาเบิ่ง ตับ ตับ ตับพี่น้อง ตับ โอ้ ตับ โอ้ สดคักบ่ตับเนี่ย มันให้มาตับ คันเทนา ผ้าขี้ริ้วพี่น้อง เนื้อนี่งามๆ กับนี่ พี่น้อง บีพก บีพก พุ้นน่ะ จวดเลย ต้อมรับรส โอ้ย พี่น้อง โอ้โถ ลองก่อนนะ <laughs> จวดจาดขนาดพี่น้อง <laughs> ของแท้เลยเด้อ เด้อ โอ้ พี่น้อง นี่ ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้ว นี่ ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วสิพันตับพี่น้อง เบิ่งเด้อ โอ้ย ของแท้เลยนี่ ผ้าขี้ริ้วพันตับเลยพี่น้องเด้อ คักเลย นี่ ผ้าขี้ริ้วกับคันเทนาพี่น้อง เพิ่นให้มา ลองดูคันเทนา นี่ คันเทนา ยำกรุบๆ เลย แซ่บดีเลยพี่น้องเด้อ คันเทนาเนี่ย